สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตครับมาปิดการขายนะครับรถขุดนะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาด ห้าจุดห้า ตันนะครับยี่ห้อนะครับ KOMATSU รุ่น PC นะครับห้าสิบหกนะครับขีดเจ็ดนะครับซึ่งสินค้านะครับรายการนี้เราจะส่งมอบไปแก่ลูกค้านะครับจังหวัดเชียงรายนะครับลูกค้าเองนะครับมีจุดประสงค์นะครับคือต้องการนำสินค้ารายการนี้เอาไปใช้งานเกี่ยวกับงานส่วนตัวนะครับอาจจะมีรับเหมารับจ้างครับในอนาคตสเปคทุกอย่างนะครับไปเครื่องยนต์นะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาด สี่สูบเก้าโพชีระบบเล็กนะครับรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกครับไปรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับสั่งการโดยน้ำมันนะครับเป็นโฉม control สั้นส่วนหน้าปัดหน้าจอนะครับเป็นอนาล็อกนะครับผสมกับดิจิตอลนะครับเป็นบางส่วนนะครับเป็นรถในอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่โฉมนะครับดูดีดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูดูแลนะครับค่อนข้างจะดูซ่อมซ่อมแซมง่ายนะครับไม่ดูยุ่งยากอะไรเพราะเนื่องจากห้องเครื่องใหญ่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับอยู่ในจุดที่สามารถคือเข้าถึงนะครับประจงประแจได้ทั้งหมดนะครับมันก็เลยดูแลว่าค่อนข้างจะซ่อมแซมง่ายนะครับสำหรับสินค้านะครับทุกรายการนะครับทุกท่านนะครับสามารถนะครับผมให้คำปรึกษานะครับได้ทุกรูปแบบนะครับทุกกรณีที่ท่านสนใจนะครับในสินค้าของเรานะครับอ่านะครับสำหรับสินค้านะครับรายการนี้นะครับจบกับลูกค้าไปนะครับในราคา หกแสนนะครับ สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็รวมบริการนะครับจัดส่งให้ถึงที่นะครับคือจังหวัดเชียงรายนะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับมีคู่มุงคู่มือนะครับในการปรึกษาให้เบื้องต้นนะครับเราก็ทำให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้คือชุดซ่อมแซมชุด service นะครับชุดซ่อมบำรุงที่เรามีเตรียมไปให้ไม่ว่าจะเป็นชุดประแจนะครับชุดกระบอกจระบีนะครับแล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นพวกฟันมุ้งกีกรองอากาศน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเรามีให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในกรณีที่ลูกค้านะครับได้ไปนะครับก็เหมือนว่าเอาสินค้าที่เราแถมไปให้เนี่ยเอาไว้ดูแลรถนะครับเบื้องต้นในกรณีที่อ่าเป็นเหมือนอะไร spare นะครับเอาไว้ฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะครับเรามีให้เพียบพร้อมหมดโดยที่ลูกค้านะครับคือไม่ต้องมาเพราะกังวลว่าหลังการขายเป็นยังไงอะไรไงเราก็พร้อมนะครับจะให้คำปรึกษาได้ทุกรูปแบบนะครับทุกอาการที่ท่านมีปัญหาอยู่นะครับอ่านะครับสำหรับนะครับคือสินค้ารายการนี้ก็ถือว่าปิดการขายนะครับอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับคือสนใจนะครับทุกสเปคทุกขนาดนะครับของรถขุดนะครับรวมไปถึงนะครับอารมณ์อะไรนะครับชิ้นส่วนไหนอะไรไงเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษานะครับและสิ่งที่ขาดไปไม่ได้นะครับคืออ่าในกรณีที่ท่านนะครับมีรถอยู่แล้วโดยที่ท่านเองซื้อจากไหนมาไม่รู้ต้องการคำปรึกษานะครับผมยินดีให้คำปรึกษาได้ทุกรูปแบบไม่ว่าเช่นอาการลดเรื่องความร้อนนะครับควรจะแก้ปัญหาอย่างไงอะไรอย่างไงเรื่องระบบระบบผลิตนะครับรู้สึกว่าสักครึ่งชั่วโมงแรกทำงานปกติหลังๆมารู้สึกว่ามีปัญหานู่นนี่อะไรขูดดินไม่เข้าขูดดินไม่ออกเดินไม่ไหวอะไรไงเราก็พร้อมให้คำปรึกษาทุกรูปแบบนะครับเราช่วยวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับที่คิดซะว่าผมทำเพื่อสังคมนะครับไม่ได้คาดหวังอะไรสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงไอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ